WeVideo ข้อมูลการใช้งานเบื้องต้นดูจบแล้วทำได้เลย WeVideo เป็นโปรแกรมที่ไว้ใช้สำหรับสร้างวิดีโอ และตัดต่อวิดีโอที่น่าสนใจอีกโปรแกรมหนึ่ง สามารถใช้ทางคอมพิวเตอร์หรือสมาร์ทโฟน ได้ การใช้งานออกแบบให้ใช้งานง่ายใส่เสียงลงในวิดีโอเฟกซ์การปรับสีของภาพจุดเด่นของวิดีโอเมื่อสร้างวิดีโอเสร็จแล้ว สามารถเผยแพร่ผ่านทางโซเชียลได้ทันทีเช่น YouTube Facebook Twitter Instagram สำหรับรุ่นฟรีนั้น เมื่อสร้างวิดีโอเสร็จแล้ว จะมีลายน้ำของโปรแกรมติดไปท้ายคลิป วิดีโอ หน้าแรกเข้าก็มาจะเป็นเกี่ยวกับการเข้าสู่ระบบ หน้าต่อมาคือการเลือกสถานะต่างๆ เพื่อที่จะให้เว็บรวบรวมข้อมูลที่ต่างๆ จะทำให้ง่ายและเข้าถึงฟังก์ชันที่เราต้องการใช้งาน หน้าแรกของตัวเว็บไซต์จะมีดังต่อไปนี้ คู่มือก็จะมีด้วยกัน สาม ส่วนดังต่อไปนี้ ส่วนที่ หนึ่ง จะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง อัปโหลด สอง วิดีโอ สาม รูปภาพ สี่ เสียง ห้า ข้อความ หก การเปลี่ยนแปลง เจ็ด ส่วนเสริม แปด พื้นหลัง ส่วนที่สองมีดังต่อไปนี้ คือ หน้าแสดงผลและสามารถขยายขนาดของหน้าจอได้ สิบหก เก้า เก้านาฬิกาสิบหกนาที หนึ่ง หนึ่ง ส่วนที่สามดังต่อไปนี้คือ หนึ่ง ติดตาม สอง เลิกทำ สาม ทำซ้ำ สี่ แยก ห้า ความคิดเห็น หก แสดงระดับเสียง เจ็ด แสดงระดับทึบ แปด แสงและความทึบแสง คุณยอดเยี่ยมมาก อย่าหยุดเรียนรู้พัฒนาความรู้คุณต่อไป